งานเป่าล้างบ่อบาดาลครับ บ่อนี้ ทรายพังครับ ชั้นต้นบ่อนี้รับทั้งน้ำบนทั้งน้ำล่างครับรับทั้งน้ำทรายแล้วก็ชั้นน้ำหินด้วยนะครับ เจาะไปทีแรกชั้นถ้าเอาเฉพาะน้ำหินก็น้ำไม่เพียงพอครับ ถ้าเจาะลึกเกินไปก็เค็ม เพราะว่าเจาะมาแล้วบ่อหนึ่งหกสิบเมตรเค็มครับ บ่อนี้ก็เลยเจาะไปประมาณสี่สิบเมตรนะครับ เจาะไปประมาณสี่สิบเมตรทีนี้รับ ทั้งน้ำบนและน้ำล่างนะครับน้ำชั้นบนจะเป็นน้ำทรายนะครับ น้ำชั้นบนจะเป็นน้ำทรายแล้วก็ได้น้ำชั้นหินเพิ่ม มาครึ่งหนึ่งครับ น้ำครึ่งหนึ่ง ก็ที่เห็นเป่าตอนนี้ก็ปริมาณน้ำน่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดแปด คิวได้นะครับ เออถึงไหมประมาณห้าคิวครับเอา ตีไปสี่ห้าคิวน่าจะได้นะ เพราะว่าแต่ว่าน้ำระดับอยู่ลึกนิดนึงนะครับน้ำอยู่ประมาณยี่สิบเมตรนะครับ ก็เลยจังหวะการเป่าก็เลยขาดช่วงไปนิดนึงแต่ว่าน้ำไม่ยุบครับน้ำไม่ยุบ เป่าจังหวะนี้น้ำไม่ยุบนะครับ บ่อนี้เจาะไปที่ความลึก สี่สิบเมตรครับรับทั้งน้ำชั้นหินแล้วก็ชั้นทรายด้วยนะครับ ก็ถือว่าทำยากพอสมควรนะครับ ต้องซ้อนท่อสี่ลงไปด้วยนะครับ ก็ใครมีปัญหาบ่อบาดาลทรุดบ่อพังนะครับ ก็สอบถามมายังทีมงานศักดาโยธาบาดาลได้นะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับโน่นคุณตาได้น้ำแล้วครับคุณน้อง ฝากติดตามผลงานด้วย ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ